ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ หนีล้มเจ้า ปะโกงคุก น่าจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเยอะพอควร ไม่ชอบระบอบทักษิณแต่ไม่ไว้ใจขบวนการล้มเจ้า กัดฟันยอมเห็นพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกล สุดท้ายถูกหลอกกันหมด การเมืองวันนี้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่าในอดีตมากพอควร ถอยไปรัฐบาลลุงตู่ยังเข้าใจการเมืองได้ง่ายๆ เพราะการตั้งรัฐบาลไม่มีการข้ามสายพันธุ์ ช่วงหาเสียงเลือกตั้ง ในวันที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งหรือว่าเศรษฐา ยังพูดประเด็นแก้มหนึ่งหนึ่งสองกันอยู่เลย ไม่ใช่ยกเลิกนะครับ อุ๊งอิ๊งตอบคำถามเรื่องนี้อย่างรอบคอบทีเดียว คือบอกว่าต้องไปคุยในสภา เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน หากเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เราจะขอความเมตตาต่อศาลว่ามีน้องๆและผู้เห็นต่างทางการเมืองหลายคนที่ติดอยู่ในนั้น ขอให้มีการปล่อยตัว และต้องมีการแก้ไขระเบียบ ต้องกำหนดว่าใครเป็นคนฟ้อง อัตราโทษเราไม่สนับสนุน เอามาใช้เป็นเกมการเมือง เราต้องมีกฎหมายคุ้มครองประมุขรัฐ แต่ไม่เอามาใช้เป็นเกมการเมือง ต้องฟังเสียงประชาชน นอกจากจะแก้มหนึ่งหนึ่งสอง ประเด็นผู้ฟ้องกับอัตราโทษแล้ว จะยังขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหามหนึ่งหนึ่งสองด้วย หากเดินตามแนวทางนี้ พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว เพราะนโยบายเกี่ยวกับมหนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคเพื่อไทย ในตอนหาเสียงกับพรรคก้าวไกลนั้นไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ เพียงแต่พรรคก้าวไกลไปไกลกว่าถึงขั้นยกเลิก จึงกลายเป็นเงื่อนไขลอยแพพรรคก้าวไกล การเมืองหลังจากนั้นจึงมีความซับซ้อนมากขึ้น ขนาดนักการเมืองด้วยกันเองยังตามไม่ทัน นับประสาอะไรกับด้อมส้มด้อมแดงที่ยังโลกสวยอยู่พักใหญ่ว่าจะได้รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยสมใจอยากเสียที มารู้อีกทีเขาหักเหลี่ยมกันเรียบร้อยแล้ว เพราะมีดีลการเมือง ก็ดีลที่หวังจะให้แดงกลืนส้มนั่นแหละครับ พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลไม่ได้มาจากคณิตศาสตร์การเมืองเป็นหลัก แต่มาจากดีลลับที่ไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลมีอำนาจ เศรษฐาทวีสินไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยความสามารถตัวเอง แต่ถูกจิ้มโดยคนที่อยู่ในวงดีลการเมือง และการกลับมาของนักโทษชายทักษิณก็อยู่ในดีลฆ่าพรรคก้าวไกล ที่จริงก็รู้กันหมดแล้วละครับว่าตัวละครมีใครบ้าง หลายต่อหลายคนซดน้ำใบบัวบกทุกวัน แต่ก็ยังไม่หายช้ำใน เพราะวันนี้มันเลยเถิดกลายเป็นหนีล้มเจ้าปะโกงคุก ออกสู่สังคมไม่กี่วัน นักโทษชายทักษิณแสดงอาการเหลิงชนิดไม่แคร์สายตาประชาชน คงคิดว่าได้รับการปกป้องอย่างดีโดยดีลการเมือง คิดผิดครับ นอกจากนักโทษชายทักษิณจะทำให้ศัตรูเก่าทางการเมืองฟื้นขึ้นมาแล้ว ศัตรูใหม่ยังแข็งแรงกว่าเดิม ฉะนั้นดีลที่เกิดขึ้นนี้มีแนวโน้มจะเป็นดีลที่หมดอายุใช้งานในเวลาไม่นานนัก เพราะถึงที่สุดแล้ว นักโทษชายทักษิณมิได้สำนึกในความผิดที่ได้กระทำตามที่อ้างเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษไม่ อีกด้านหนึ่ง มีผู้ผิดหวังกับบทบาทของนักโทษชายทักษิณจากที่เคยคิดว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน กลับกลายเป็นผู้ทรยศ อยากให้อ่านจดหมายของบุ้งทะลุวัง ที่เขียนถึงนักโทษชายทักษิณ ด้วยวิธีการที่คุณจะเลือกกลับบ้าน คือการเอาเสียงของประชาชนไปแลก ทำให้คุณเป็นได้แค่นักการเมืองน้ำเลวคนหนึ่ง จดหมายฉบับนี้อยากพูดถึงคุณทักษิณและพรรคการเมืองที่แสนกลับกรอกของเขาสักหน่อย ถึงจะอดอาหารเอาชีวิตและร่างกายแลกเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมถูกปฏิรูปอยู่ แต่ตอนนี้บุ้งก็ได้ข่าวของคุณทักษิณอยู่บ้าง จากการที่เพื่อนๆเล่าให้ฟัง ในสายตาบุ้ง คุณทักษิณเป็นคนที่น่ารังเกียจเหลือเกิน ไม่ว่าจะเคยมีคุณงามความดีอะไร ตอนนี้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของคุณไม่ต่างจากสิ่งมีชีวิตปรสิต ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งก็น่าเสียดายเหลือเกิน คุณไม่จำเป็นต้องทำตามที่พ่อสั่งทุกอย่างก็ได้นะคะ แต่อนิจจา ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น พ่อเป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้น ครั้งหนึ่งตอนที่ทะลุวังประกาศว่าจะไปเยือนเพื่อไทย คุณทักษิณเคยพูดว่า อย่าทะลุวังเลย มาทะลุทำเนียบเถอะ และให้การต้อนรับบุ้งเป็นอย่างดี อีกทั้งยังให้บุ้งและเพื่อนๆนั่งคุยกับคนของเพื่อไทย เพื่อฟังคำขอของบุ้ง ถึงแม้จะมัดมือชกไล่สื่อออกจากห้อง ทั้งๆที่บุ้งต้องการให้เป็นการคุยแบบเปิดก็ตาม คนของพรรคเพื่อไทยรับปากกับบุ้งว่า การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนั้นง่ายมาก และจะเป็นสิ่งแรกที่พรรคเพื่อไทยทำ บุ้งดีใจมากนะคะ และเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะทำตามคำพูด เพราะคนที่ได้รับปากเป็นผู้ใหญ่แล้ว และคนเราจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้ ก็เพราะรักษาคำพูดของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้ว โลกของผู้ใหญ่ก็ทำให้บุ้งผิดหวัง เมื่อพรรคเพื่อไทยตลบตะแลงกับกรอกปลิ้นปล้อนอย่างน่าไม่อาย บุ้งและเพื่อนๆผิดหวังเสียใจและหมดสิ้นซึ่งศรัทธาในตัวพรรคการเมืองแต่ถึงกระนั้นความหวังที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงและคนตากใบยังไม่หายไปหรอกค่ะ บุ้งตะวันและแฟรงค์จึงขอเอาชีวิตเข้าแลกเมื่อความหวังไม่มีเราสามคนจึงเลือกสร้างมันขึ้นมาเองโดยกลั่นจากชีวิตเนื้อเลือดและอุดมการณ์ของพวกเรา ที่เล่าเพราะอยากให้คนข้างนอกเข้าใจว่าที่เราทำไม่ใช่เพราะเราบุ่มบามก้าวร้าวทำอะไรไม่คิด แต่เพราะนักการเมืองทำให้เราผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเราไม่เลือกที่จะนอนอยู่บ้านเฉยๆแต่เราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคม แน่นอนว่ามันไม่ง่ายหรอกค่ะ ทุกวินาทีที่ผ่านไปในตอนนี้เวลาของพวกเรานับถอยหลังลงทุกที แต่พวกเราแลกได้เพราะเลือกแล้วที่จะทำ ขอให้คนข้างนอกที่ไม่หยุดสู้สู้ต่อไป สักวันชัยชนะต้องเป็นของประชาชน บุ้งยังคงยืนยันที่จะอดอาหารจนกว่าข้อเรียกร้องจะสำเร็จ อยากให้ทุกคนเข้าใจบุ้งด้วยนะคะ ไม่ต้องเชื่อบุ้งทั้งหมดก็ได้ครับ เชื่อแค่ครึ่งก็สรุปได้แล้วว่า นักโทษชายทักษิณหลอกทุกคน ระวังดีลการเมืองจะล่ม ที่คิดว่านักโทษชายทักษิณคือคู่ต่อกรพรรคก้าวไกล จะกลับกลายเป็นว่าขบวนการล้มเจ้าแข็งแกร่งขึ้น รอดูเถอะครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.